สบายดีสบีดายพี่น้องข้อยสิแกงปลานาง ปลานางอันนี้พี่น้อง โตน้อยๆแกงพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ยข้อยก็ข้างหม้อเตาถ่านคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยข้างหม้อน้ำฝดแล้วเอาปลาแดกลงใส่ นิดหนึ่งเกลือลงใส่พี่น้องจูไฟขึ้นให้มันลุกๆแกงปลานางบ่ได้ยากเดะคราวเดียวก็สุกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลาเนื้ออ่อนพี่น้องโตน้อยอีก เอาเครื่องแกงจำนวนนี้ลงใส่ พี่น้องนี่นะก็ตามด้วยปลาเลยพี่น้อง เพราะว่าน้ำฝดแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำฝดแล้วก็เอาปลาลง เครื่องหอมลงไปใส่ปะแป๊บก็สุกพี่น้องบ่ได้ยากเดะซะแกงปลาเสื่อม แกงปลานาง พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ แกงปลานางแซ่บๆสดร้อนๆพี่น้อง ปิดฝาไว้ เดี๋ยวก็สุกพี่น้องเอ้ยดังถ่านดังฟืนเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนา <laughs> ดังฟืน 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 ดังถ่านนี่พี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านนอกบ้านนานี่พี่น้องเอ้ยอยู่ในเรือนในซานข้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเสียงฝดพี่น้องเอ้ย ว้าว สุกแล้วเด้อพี่น้อง ปลานางมันก็สุกไวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนะ สุกแล้วสุกแล้วซิมเบิ่งก่อนเริ่มสุดยอดพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วว้าสุกแล้วไปตลาดเช้านี่พี่น้องก็เห็นปลางามงามก็เลยซื้อมาแกงสดน้ำก่อนว่าซั้นแกงสดน้ำร้อนร้อนก่อนจักบาท อืม สุดยอดเลย สุกเรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปก็ เติมด้วยใบผักพี่น้อง หอมบั่ว ขึ้นฉ่าย แล้วก็ ใบแมงลักนิดนิดหน่อยหน่อย ขึ้นฉ่ายนิดนิด หอมบั่วหน่อยหน่อยพี่น้อง ก็เป็นว่าเสร็จพิธี แกงปลานาง แกงปลาเสื่อมน้อย พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาซดร้อนร้อนนำข้อยเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็พออยู่พอกินแหล้วพี่น้องกินไปวันวัน จักสิกินหยังอยู่หยังพี่น้อง ไปตลาดเช้านี่ก็ปลา เห็นปลาหลายนี่ โอ้ย ว่าซื้อมาซดน้ำ ร้อนร้อนเบิ่งจักบาท อืม แซ่บเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ